ไปช่องไหนก็สร้างความฮือฮาให้แต่ละช่องเขาทั้งนั้นเลย
ก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ต้องขอบคุณมากกว่าทั้งช่อง3ทั้งพี่บอยนะคะที่ ให้โอกาสดีๆให้ได้งานดีๆของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนเขาก็ตั้งใจไม่ว่าจะอย่างพี่สันเองเนี่ยค่ะอีสาทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วก็นักแสดงทุกคนโอ้โห แค่ได้ยินชื่อแล้วก็แบบกำไรคนดูแล้วอะค่ะ
พี่นุ่นเรื่องหน้ามีหรือยังคะ
ยังอันนี้คงเบรกก่อนเพราะกว่าจะปิดก็น่าจะเมษาเลยค่ะ
แต่มันก็มีกระแสมาประมาณว่าช่อง7ก็อยากจะดึงตัวพี่นุ่นกลับไปร่วมงานอีก
คือจริงๆก็อยากเล่นหมดทุกช่องนะจริงๆอยากเล่นหมดทุกช่องแต่ว่าอย่างที่บอกก็คงเรื่องนี้คงเบรกก่อนเพราะว่าถ่ายละครมา2เรื่องก็ยาวเหมือนกันนะคะ
พี่นุ่นเหมือนพี่สร้างบรรทัดฐาน
เบรกในที่นี้คือเบรก
ไว้สูงจนแบบผู้จัดไม่กล้าเรียกไปเล่นแล้วถ้าบทไม่โอเคพออะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าเป็นปกติมากกว่าค่ะแล้วแต่โอกาสแล้วแต่บทที่มันสนุกอะไรเงี้ยคือไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นนางเอกเสมอไปอะไรเงี้ยค่ะก็ดูบทที่เราเล่นแล้วเราชอบแล้วมันมีอะไรให้เราแปลกใหม่อยู่ตลอดมันก็ดีค่ะ
ที่จะเบรกนี่คือเบรกยาวเลยป่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เบรกเตรียมปั๊มน้อง
เบรกเหมือนกันก็ ไม่แน่ใจค่ะก็คือถ้ามีก็มีแล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวจะบอกค่ะ
ไม่ใช่ว่าขอพี่ตอนไว้ว่าหลังจบเรื่องนี้แล้วก็พร้อม
คงต้องพักเพราะว่าถ้าเกิดว่าคิดจะมีก็คงต้องดูแลร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็โอ้โหมาแต่เช้าก็มาร้องไห้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็สุขภาพมันก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสมมติไม่เอาจนมีใช่ไหมถึงจะรับใหม่หรือว่า
อะไรนะคะ
เอาจนได้น้อง
ก็เดี๋ยวมีแล้วบอก
แต่คือจะพักยาวไปก่อน
คำตอบเดิมนะจ๊ะ
คือจะพักยาวไปก่อนเลยใช่ไหม
ก็คงเบรกก่อนค่ะเบรกก่อน
กี่ปีมีกำหนดไหมครับ
ตอบไม่ได้พักก่อน2 เดือน <laughs> พักก่อนนะคะ
มีไปหาคุณหมอไหมครับ
ยังค่ะยังค่ะ
มีหมอดูทักว่าพี่นุ่นมีลุ้นจะได้เป็นผู้จัด
อุ้ยยากค่ะเพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มีแบบโอ้โหความรู้แล้วมันการทำงาน มันเยอะอะทำงานกับคนเยอะแยะมากมายคงไม่ใช่งานที่ถนัดค่ะ
ที่มีคือ
มีคิดไว้ไหมคะพี่นุ่น
มีคนถามเหมือนกันแต่ว่าไม่ถนัดจริงๆค่ะแค่นี้ยังปวดหัวเลยคิวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้จัดมันเหมือนมันใช้เวลาไปกับตรงนี้แบบทั้งหมดอะมันเยอะมาก
ในอนาคตก็ยังไม่มีสิทธิ์ก็ยัง
ตอนนี้ใกล้ๆนี้ยังเลยค่ะยังไม่มีคิด ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำถาม ค่ะก็สำหรับแสนแซ่บอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการบริหารแล้วก็มีการขยายสาขาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ก็กำลังรีเสิร์ชข้อมูลต่างๆกัน ก็อาจจะมีโอกาสได้ไปประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
จะเริ่มที่ไหนก่อนประเทศไหนบ้างครับ
อันนี้กำลังรีเสิร์ชกันอยู่ค่ะกำลังแบบค้นคว้ากันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้กี่สาขา
ตอนนี้มี6สาขาค่ะ
อ่ะพี่นุ่นครับเห็นล่าสุดเห็นพี่นุ่นแซวพี่ต๊อดบอกว่าอ้วนอยากให้ลดความอ้วนอะไรเงี้ย
เขาก็ลดแล้วล่ะ เขาก็ลดแล้วก็ลดลงหลายกิโลอยู่เหมือนกันค่ะ
ตั้งไปไหมครับว่าอยากให้เขาลดประมาณ
ไม่ค่ะจริงๆก็ดีกับสุขภาพเขาเพราะว่าเขากลับมาแข่งรถ เพราะว่าปีนี้เขาก็จะไปแข่งต่างประเทศด้วยก็เอาไปด้วย
พี่นุ่นพักงานแล้วพี่ต้นมีพักด้วยไหมคะ
ค่ะ ไม่อ่ะคุณต๊อดทำงานประจำอะค่ะคือจันทร์ถึงศุกร์ยังไงก็ไม่ได้พักค่ะ
แต่เหมือนเราก็ติดสายตามไปแข่งรถกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เฉพาะแบบแข่งรถถ้าไปได้นะคะเราไม่ติดงานเนี่ยค่ะไปเที่ยว
อันนี้ไป ประเทศไหนครับ
ไม่แน่ใจค่ะเรื่องแพล กันแต่ว่าก็ในเอเชียเนี้ยค่ะ
ถือโอกาสไปฮันนีมูนไปด้วยอีกรอบ
ไม่ฮันนีมูนมาค่ะคนเยอะมากค่ะ